สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับไฟแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราคือ โชคชะตากำลังจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้คะนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูว่าที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไร นะคะ คุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเนาะนะคะ ขอพลังงานที่ผ่านมาและตอนนี้หน่อยค่ะ พลังงานตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างเป็นอย่างไร Queen of Pentacles นะคะ คนที่กลับมารักตัวเอง คนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ Knight of Swords นะคะ อาจจะใจเย็นขึ้น นิ่งขึ้นนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ หรือ ตัดสินใจอะไรหุนหันพลันแล่นเนาะนะคะ Two of Cups อาจจะมีการเข้ามาเคลียร์ของใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ของคุณนะ Queen of Cups ก็เป็นคนที่คุณรักอยู่นะคะ Three of Pentacles เป็นคนที่คุณคุยอยู่ ก็ความสัมพันธ์ก็ยังไปต่ออยู่นะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากให้ไปต่อหรือไปต่อกันอยู่นะ Knight of Wands การ take action นะคะ การติดต่อสื่อสารของเขาก็ยังเป็นอะไรที่สม่ำเสมออยู่ 8 เหรียญนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยากรู้ยังปิดซ่อนอยู่นะคะ เก็บความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่ แรงปรารถนาความต้องการอยู่ในนั้นการเริ่มต้นใหม่ 8 ดาบ ในกรณีที่มีประเด็นกันเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่ากรณีที่มีประเด็นนะ คุณน่าจะกลับมารักตัวเองแล้วแหละนะคะ เหมือนรอให้เขาจะเอายังไงนะคะ จะมาเคลียร์ไหม จะกลับคืนดีไหมนะคะ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ ถ้าเขากลับมาคุยดีๆไปต่อนะคะ มันอยู่ที่การ take action ของเขาเนาะ แต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็เหมือนคนที่เก็บความรู้สึกไว้ว่าก็อยากที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ มันมีความรู้สึกเล็กๆที่มันซ่อนอยู่อะนะคะ ว่าบางครั้งก็อยากไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเริ่มต้นใหม่เนาะ แต่บางครั้งคุณก็กลัวนะคะ กลัวการเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า ฟ้ามีความรู้สึกว่าถ้าเขากลับมาล่ะ คุณกลัวว่าเอ้ยถ้าเขากลับมาล่ะนะคะ ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาล่ะ Six of Cups เนาะนะคะ คนใหม่ๆคุณจะทำยังไงเนาะนะคะ King of Wands ฟ้าว่าคุณน่าจะให้โอกาสนะคะ ก่อน Five of Cups เขาน่าจะทำอะไรที่มันทำให้คุณเสียใจอะ การกระทำของเขาเนาะนะคะ มันทำให้คุณเสียใจ มันอยู่ที่ว่าคุณกลัวนะคะ ว่าคุณกำลังหวาดกลัวอยู่2อย่างเนี่ย ความรู้สึกลึกๆนะคะ ว่าเอ้ยจะเริ่มต้นใหม่หรือจะคืนดีนะคะ เนาะเพราะหลายสิ่งหลายอย่าง ถามว่าคุณก็ยังรักและผูกพันกับเขามากๆ นะคะ สองถ้วยอะยังรักและผูกพันมากๆ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยและไปต่อกับเขานะ แต่ในใจก็ลึกๆ ในใจก็กลัวนะคะ ว่าเอ้ยเขาจะมาทำให้คุณเสียใจอีกนะคะ นะ จากบทเรียนที่ผ่านมาจากการกระทำที่ผ่านมาของเขา มันก็ กลัวว่าเขาจะมาทำให้เสียใจอีก ถ้าคืนดีกันนะคะ ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาคืนดี แต่จะไปเริ่มต้นใหม่ก็กลัว นะคะ กลัวว่าถ้าเขากลับมาจะทำแบบไหน แล้วถ้าวันหนึ่งเขากลับมาล่ะนะคะ มันยังเสียดายอะยังไงว่าห้าถ้วยมันคือยังตัดไม่ขาดนะ เป็นความรักที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ ตัดไม่ขาด เขายังเป็นคนที่มีผลมีอิทธิพลต่อหัวใจคุณมากมายเหลือเกิน นะคะ คุณอาจจะไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เนาะ ในช่วงระหว่างนี้นะคะ หรืออยากรู้เรื่องของเขา เพราะเขาเป็นคนที่คุณยังอยากรู้เรื่องของเขา ยังเป็นห่วงเขา ยังอยากคืนดีกับเขาอยู่ ยังเป็นความรักที่ยังตัดไม่ขาด ต่อให้อยากไปเริ่มต้นใหม่ก็ตามลึกๆนะ นิดๆ ลึกๆนิดๆ ที่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะ ก็อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากไปเจอสิ่งอะไรใหม่ๆ แต่จริงๆอ่ะ จริงๆอยากคืนดีมากกว่านะคะ คุณยังไม่เปิดเลย ยังปิดกั้นอยู่ ยังไม่เปิดตัวเองนะคะ ยังจมอยู่กับอดีต ยังปิดกั้นตัวเองอยู่ เพราะว่ามันผูกพันเนาะนะคะ พลังงานของเนื้อคู่อยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้คุณรักตัวเองแหละนะคะ คุณให้คุณค่ากับตัวเอง ให้เกียรติตัวเองแหละนะคะ แต่ก็ จะรักแบบ จะรอ จะรักและรอเขาแบบให้คุณค่าตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแบบนั้นเลยเนาะ ก็ถือว่าดีนะคะ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง เนาะ แต่ว่า เนี่ยมันผูกติดกับเขานะ มันผูกติดกับเรื่องราวในอดีต ผูกติดกับความรู้สึกที่ ยังมีนะคะเขาเองเป็นคนที่ต้องการนั่นแหละนะ King of Wands นะคะ หลายสิ่งในหลายอย่างในตัวเขามันก็ดึงดูดมันน่าเสน่หา เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ perfect ในสายตาคุณ เป็นคนที่คุณอยากได้อะทำไงอะเขาเป็นคนที่ใช่อะนะคะ นะ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะนะคะ ในเมื่อ มันปรารถนาแบบนั้นมาดูกันนะคะ โชคชะตานะคะกำลังนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณคะต่อจากนี้นะคะ จะเป็นเขาคนนั้นหรือเปล่า ใช่เขาหรือเปล่านะ ลักษณะของคนที่โชคชะตานำพาเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่อธิษฐานวิงวอนปรารถนานะคะ ให้เขา take action หรือให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาเนาะนะคะ การอยากคุยเพื่อที่จะไปต่อ อยากเคลียร์อยากคุยนะคะ หรือตอนนี้คุณก็คุยกันอยู่ แต่มันมีความรู้สึกว่า ไม่อะนะคะ มันมีความรู้สึกว่าคุณ ได้รับมาแหละนะ ได้มาแล้ว ซึ่งสิ่งที่มีค่าการแสดงออกของเขานะคะ ในกรณีที่ไม่มีประเด็นนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาก็เคลียร์ชัดเจน คุยกับคุณชัดเจนนะคะ ว่าเขารักคุณนะ เขาอาจจะพูดถึงอนาคตกับคุณ หรือ take action ให้คุณสบายอกสบายใจนะคะ นะ มีแรงปรารถนาในตัวคุณ แต่ในใจลึกๆ มันก็ยังมีความรู้สึก นะคะ มีความรู้สึกหวาดกลัวอยู่ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ต่างวัยกับคุณไหมนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเนาะนะคะ ประมาณนั้น บางสิ่งบางอย่างคุณก็รู้สึกว่า มันกลัวโดนทิ้งอะนะคะ กลัวว่าจะสูญเสียไปนะคะ นะ กลัวจะสูญเสียเขาไปมากกว่านะคะ กรณีที่ไม่มีประเด็นนะ กลัวสูญเสียไปนะคะ เพราะเขาช่าง perfect ช่างดูดี ช่างมีเสน่ห์ แล้วมันผูกพันอะ มันลุ่มหลงในตัวเขามากมายเหลือเกินอะนะคะ มันรักไปแล้ว มันเหมือน เป็นคนที่ใช่อะนะ มันก็เลยแบบ กลัวเสียไป มาดูกันนะคะ โชคชะตา จะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ จะนำพาเรื่องราวอะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ นะคะ ชาลีออตนะคะ คนไกลต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะคะ หรือตัวคุณกำลังจะผ่านทุกอุปสรรคปัญหาไปนะ ผ่านเรื่องราว Hermit นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าการกลับมาของคนที่เงียบหายไปคนเก่านะ Hermit คนวันจันทร์ คนวันพุธนะคะ คนวันอังคาร คนคนนี้มาพร้อมแล้วนะคะ มาครั้งนี้เข้ามาแปลก เข้ามาพร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณ มาเพื่ออยากดูแลคุณ มาเพื่อซีเรียสจริงจังกับคุณนะคะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะที่เข้ามานะคะ ลักษณะอาจจะเหมือนคนเก่าก็ได้นะ หรือเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละที่กลับมา คนที่นิ่งหายไปนะคะ สามดาบ การรอคอยแบบกังวลใจทุกข์ใจ คนที่ มีอีโก้นะคะ คนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไหม หรือเป็นมีถ้าไม่ใช่ก็มีลักษณะเป็นคนมีความเป็นผู้นำนะคะ ครูบาอาจารย์ ข้าราชการระดับสูง ทหารตำรวจนะคะ วิศวกร หรือคนที่ทำเกี่ยวกับการเดินทางการบินอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ การเข้ามาแบบจู่โจมแบบมีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆ คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆนะคะ เขารอคุณแบบทุกข์ใจมากๆเลยนะคะ รอแบบทุกข์ใจกังวลใจเรื่องของคุณมากๆเลยในตอนนี้อยากเดินทางมาหาคุณนะคะ ต้องการคุณ อยากดูแลคุณ Wheel of Fortune นะคะ เป็นโชคชะตาจริงๆ นำพานะคะ การ take action แบบร้อนแรงของเขาต่อจากนี้นะคะ จากคนที่ดูนิ่งๆ judgment จริงๆเลยนะคะ Strength นะคะ แล้วก็ แบบอัศวินถือถ้วยมาด้วยความรักนะคะ มามอบความรักให้กับคุณ เป็นคนที่จะยอมคุณทุกอย่าง นะคะ ยอมคุณทุกอย่าง เขาจะเป็นคนที่ลักษณะมีความเป็นผู้นำ มีอำนาจมากๆ แต่เขายอมให้คุณหมดทั้งหัวใจมามอบความรักความโรแมนติกให้กับคุณนะคะ รักที่โรแมนติกแสนหวานนะคะ รักที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชัดเจน รักที่อยากปกป้องคุณนะคะJudgment การปลดปล่อย การรอคอย การตื่นรู้ ฟ้ามองถึงคนเก่านะคะ นะ Wheel of Fortune Judgment ขึ้นมา Hermit เข้ามาแล้วมันเป็นคนที่คุณรอคอย นะคะ รอคอยแบบทุกข์ใจ คนเดิมๆของคุณนั่นแหละ คนที่ เป็นคนไก่นะคะ เป็นคนไก่ คนที่โลกส่วนตัวสูง คนที่นิ่งๆ เงียบๆ คนที่มีอีโก้นะคะ แต่คนคนนี้ take action เข้าหาคุณ ต้องการคุณหนักมากๆ คือจีบเก่งง้อไม่เก่งอะ เวลาเข้าหาคุณนะ เขาจะเข้าหาแบบนะคะ แบบอยากได้ต้องการอะไรแบบนั้นเลยนะ แล้วก็แบบเป็นคนที่นิ่งๆอะ บางทีก็ดู take action เกินเบอร์ บางทีก็นิ่งๆไปอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกเหมือนกันนะ แต่บางครั้งก็ดูมีเก๊กมีฟอร์มนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นโชคชะตานำพานะคะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อถึงเวลาได้รับการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะมาหาคุณแน่ๆมาอยู่เคียงข้างคุณแน่ๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้ว แค่รอการเดินทางมาเจอกันตัวเป็นๆแค่นั้นเองมันรอแบบทุกข์ใจอยู่ตรงเนี้ยนะคะรอแบบกังวลใจอยู่ตรงเนี้ย นะคะแล้วเขาก็เฝ้ารอดูคุณอยู่เฝ้ามองคุณอยู่จับตาดูคุณอยู่เสมอเลยนะคะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาต่างพื้นที่เป็นคนที่มีฐานะนะคะหน้าที่การงานดีฐานะมั่นคงนะคะฐานะมั่นคงแล้ว หรือเขากำลังทำตัวเองให้มั่นคงอยู่ก็ได้นะกำลังบ้างานกำลังทำงานกำลัง กระตือรือร้นทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองมั่นคงก็ได้นะคะเพื่อรอวันที่จะมาเจอคุณ บ้างาน บ้างานทำงานหนักมากๆตอนนี้เพื่อความมั่นคงเขานะคะ แล้วคุณมีผลมีอิทธิพลต่อเขามากๆเลยในเวลานี้นะคะส่งผลให้เขากระทำบางสิ่งบางอย่างแบบบ้าคลั่ง คุณทำให้เขารู้สึกว่ามีแรงที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่ออนาคตมากๆเลยนั่นคือการส่งเสริมให้เขานะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินด้วย การส่งเสริมก็คือพลังในตัวคุณนะทำให้เขารู้สึกว่าอยาก ได้ดีกว่านี้อยากเป็นคนที่ดูแลคุณได้อยากสร้างฐานะให้ดีขึ้นนะคะเป็นแรงผลักจริงๆคุณเป็นแรงผลักดันของเขามากๆนะคะ คนวัน พฤหัสคนวันอังคารคนวันพุธคนวันจันทร์เนาะ นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะธาตุน้ำ ธาตุ ดิน ธาตุไฟ นะคะ ธาตุลมก็มานะคะ อัศวินถือดาบธาตุลมนะคะ โอเคแล้วอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะคะนะเมื่อนำพานะคะเข้ามาแล้วนะคะอนาคตมันจะเป็นอย่างไร สิ่งที่จักรวาลนำพาเข้ามานี้เนาะนะคะ ป้ามีความรู้สึกว่ามันไม่ขึ้น energy คนใหม่นะเป็นคนเก่านะคะพลังงานเป็นคนเก่าเป็นคนที่รอคอยอยู่ เป็นคนที่คุณรอคอยอยู่นั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นไม่ใช่คนเก่าหรือคนที่คุณคบอยู่ในเวลานี้แหละนะแต่ว่ามันมีอุปสรรคนะคะในความรักเหมือนกันเนาะการที่เหนื่อยการเดินทางการที่เส้นทางรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคและปัญหานะคะ Knight of Pentacles Hangman ราชินีถือดาบ อนาคตของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ อนาคตของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร 6 ดาบ 7 ดาบ Magician Victory Tower Emperor ราชา Knight of Swords นะคะ แล้วก็สองไม้เท้า ฟ้ามีความรู้สึกว่า โอเคนะคะ The Star 1ไม้เท้านะคะ มีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยอยู่นะ แต่ว่าตัวคุณต้องอดทนมากๆนะคะ ต้องเข้มแข็งและอดทนมากๆ เพื่อให้เรื่องราวนี้มันผ่านไปนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูลับๆล่อๆ ดูไม่ชัดเจน ดูไม่เปิดเผยนะคะ มันต้องเก็บซ่อนไว้นะ เพราะเขาอาจจะช้าหรือทำอะไรที่มันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ แต่เขามีการวางแผนอยู่นะ แต่มันยังทำอะไรไม่ได้จริงๆในตอนนี้มันต้องรอก่อน คุณต้องเข้มแข็งมากๆจริงๆ รอให้อุปสรรคและปัญหามันผ่านไปนะคะ นะ ซ่อนความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเขากำลังจัดการอยู่นะคะ แล้ว Victory ชัยชนะเข้ามานะคะ Tower ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนไปแบบกระทันหันเลย นะคะ เปลี่ยนไปแบบกระทันหันเลย การได้รับชัยชนะ การได้รับการปกป้องดูแลนะคะ นะ แล้วเนี่ยการเคลียร์ความชัดเจนนะคะ จากสิ่งที่รอคอยคือการเริ่มต้นใหม่อย่างสมหวังนะคะ การเริ่มต้น อย่างสมหวัง เพราะฉะนั้น อนาคตเนี่ยมันอยู่ที่คุณนะคะ ราชินีถือดาบคนนี้อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะรอไหม หรือคุณจะตัดนะคะ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะคะ มันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ มันแค่ ต้องรอเวลาการแสวงหาการตื่นรู้ของใครสักคนหนึ่ง นะคะ การที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา คือรอแบบเข้าใจอะ รอแบบตื่นรู้ รอแบบพัฒนาตัวเองอะนะคะ เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือน จะจัดการได้แล้วได้รับชัยชนะมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นคนที่กล้าหาญมากๆ ปกป้องคุณได้ทุกอย่างนะคะ Emperor ขึ้นมากับ Knight of Swords นะคะ เป็นคนที่ จัดการปัญหาทุกอย่าง ได้นะคะ คนที่ระดับ Emperor นะ คนที่ตัดสินใจทุกอย่างนะคะ แบบ เด็ดขาดและจัดการทุกอย่างได้นะคะ สิ่งที่รอคอยก็คือได้เริ่มต้น เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ความสมหวัง นะในกรณีที่มีประเด็นกันก็คือเริ่มต้นกันใหม่ ในกรณีที่รอคอยกัน การเดินทางมาหามาเจอกัน คือรักกันอยู่แล้วอะนะคะ รอที่จะมาอยู่ใกล้กันแบบเนี้ย รอที่จะมามอบความรัก แล้วมาอยู่ใกล้กันแบบเนี้ย ก็คือได้สมหวังแน่ๆนะคะ The Star มันคือความสุขความสมหวัง การเยียวยารักษานะคะ คนวันเสาร์ก็มาเนาะ คนวันอังคารนะคะ วันพุธ เอาเป็นว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอะอยู่ที่ตัวคุณมากกว่านะคะ อยู่ที่ตัวคุณมากกว่า อยู่ที่ความอดทนของคุณ ความพยายามของคุณนะคะ ความเข้มแข็ง มาดูกันต่อนะคะว่า Whisper of Love อยากบอกอะไรนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ Wheel of Fortune จะนำพา โชคชะตาจะนำพามาเจอคุณเนี่ย คือคนเก่าๆ คือคนเดิมๆนะคะ นะ พยายามเข้ามาเอาชนะใจคุณเนี่ยนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วมันจะสมหวังไม่สมหวังอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เพราะตอนนี้คุณถือดาบแล้วอะ เนี่ย listen with your heart ก็แล้วตัวคุณน่ะนะคะ คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วกันเนาะนะคะ คือคุณจะถูกรักแล้วก็ให้ความสำคัญนะ คุณจะเป็นคนที่สำคัญนะคะ Speak the language of love เนี่ย พูดภาษารัก มาดีค่ะ เป็นการมาดี มอบความรักความโรแมนติกนะคะ พูดจาดีกับคุณมากขึ้น พูดภาษารัก ต่อจากนี้นะคะ จะถูกรัก ถูกให้ความสำคัญ เขาบอกว่าให้พื้นที่กันและกันนะ ความรักไม่ควรเรียกร้อง มันคือการให้นะคะ My Beloved แม้เราจะห่างกันทางร่างกาย แต่ทางจิตวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ ไม่เคยหายไปไหนเลย ฉันโอบกอดเธออยู่ตรงนี้เสมอนะคะ เนาะ เมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ อดีตอยู่ข้างหลังคุณปล่อยมันไป เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ เส้นทางใหม่พร้อมให้คุณได้ใช้งาน มันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ นะคะ มีโอกาสที่คุณจะเนี่ยเพราะคุณกำลังคิดอยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรอยู่แล้วเนาะไม่อยากที่จะรอแล้วนะคะ คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ อดีตก็ปล่อยให้มันอยู่ข้างหลังไปเนาะแต่ว่าบอกไว้เลยว่าคุณและเขายังผูกพันกันมากๆยังยึดติดกันอยู่นะคะ My Beloved มันยังเชื่อมต่อพลังงานกันอยู่เนาะแม้เราจะห่างกันทางร่างกายแต่ทางจิตวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ ไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ ไม่รู้แหละต่อจากนี้จะได้พูดภาษารักอะมิ้งมิ้งกิ้งกล่องแก้วอะไม่รู้กับใครนะคะ ตรงไปตรงมานะคะตรงไปตรงมา ตรงกับความรู้สึกตัวเองนะคะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองนะ เอายังไงนะคะ healing การเยียวยา การเยียวยารักษา เลียแผลใจความงดงามนะคะ นะต่อจากนี้มันเหมือนการ transform ตัวเองใหม่นะคะ เหมือนผีเสื้อที่เปลี่ยนตัวเองจากดักแด้มาเป็นผีเสื้อนะคะทุกอย่างมันสวยงามขึ้น มันไม่อึดอัดนะเป็นอิสระนะคะผีเสื้อก็คือการได้รับอิสระเนาะนะคะหาแต่สิ่งที่ดีงามไปหาแต่ดอกไม้ดมแต่สิ่งที่ดีงามนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าไม่อึดอัดแล้วนะคะไม่ได้เป็นอยู่ในดักแด้แล้วเนาะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอนาคตถือว่าดีนะคะถือว่าดีมีการ healing มีความงดงามเกิดขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาตอมเยอะนะคะ <laughs> ดอมดม <laughs> เป็นเหมือนดอกไม้ที่มีคนมาดอมดมเยอะ just to be fair นะ ยุติธรรมกับตัวเองนะคะ จัดการกับตัวเองไม่ว่าอะไรมันก็คู่ควรสำหรับคุณนะทำในสิ่งนะคะที่คู่ควรกับตัวเองนะคะ time to go มันเป็นทางของคุณทางเดินของคุณนะคะ here and now อยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะไม่ยึดติดกับอดีตแล้วก็ไม่กังวลกับอนาคตเนาะนะคะเส้นทางของคุณคุณเลือกที่จะเดินเลยนะคะคุณเลือกที่จะเดิน แต่ตัวคุณก็อย่าไปยึดติดกับอดีตเนาะไม่เอาอดีตมาเป็นตัวตัดสินแล้วก็ ไม่ต้องกังวลกับอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันจะเป็นยังไงอนาคตมันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดทำตอนนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าทำปัจจุบันให้มันดีอนาคตมันต้องดีเหมือนความรักอะถ้าปัจจุบันเราทำดีต่อกันอะ อนาคตยังไงก็ to be fair ยังไงก็ได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะ เป็นอะไรที่ยุติธรรมเสมอ จอยมีความสุขกับชีวิตนะคะต่อจากนี้คุณจะมีความสุขกับทุกๆช่วงชีวิตของคุณ แล้วก็ การเปิดกว้างนะคะการเปิดกว้าง Moving toward to light นะคะ การไปสู่แสงสว่าง การไปสู่แสงสว่าง ไปสู่ทางที่ดี ไปสู่หนทางที่ดี เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณเลือกทางเดินที่ดีนะ ต่อจากนี้นะคะ คุณจะเดินทางในสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะใช้หัวใจนำทาง listen with your heart นะคะ Let's go ปล่อยไป ปล่อยวาง ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปนะคะ Helpful people คุณได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลคอยนำทางคุณ หรือมีไกด์นะคะ คุณไม่รู้ว่าเมื่อคุณมีคำตอบ หรือคุณต้องการความช่วยเหลือจะมีอะไรเข้ามาคอยแนะนำทางคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ Recovery นะคะ การฟื้นคืน การรื้อฟื้นนะคะ การฟื้นฟู เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะคืนดีนะ หรือตัวคุณนั่นแหละ ฟื้นฟูพลังภายในตัวเอง ฟื้นฟูตัวเองนะคะ ขึ้นมาใหม่ อยู่ที่ตัวคุณ ฟ้าถึงอ่าน2แบบก็คือ คุณจะฟื้นฟูตัวเองให้ขึ้นมาใหม่ เป็นคนใหม่ หรือจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ ย่อมได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ตัวคุณ Soulmate คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ Yes, this is your soulmate เขาเป็นคู่ของคุณ เนี่ย แล้วกำลังให้เพื่อนช่วยอยู่หรือเปล่า หรือนะคะ ขอคำเปิดรับคำแนะนำจากคนอื่นเนาะ อย่าทำน้ำเต็มแก้วนะคะ Get to know each other คุณอาจจะรู้จักเขาแล้ว แต่คุณยังรู้จักเขาไม่ดีพอนะ มีเรื่องที่คุณและเขาต้องเรียนรู้กันมากกว่านี้นะคะ ต้องรู้จักกันมากกว่านี้ ต้องรู้จักกันให้ลึกซึ้งกว่านี้นะคะ พลังงานของเนื้อคู่ต้องรู้จักกันระดับจิตนั่นแหละนะคะ สิ่งอะไรก็ตามยินและหยาง พลังงานแห่งความเท่าเทียม ความเป็นความ balance นะคะ balance ความเท่าเทียม ศรัทธาในความดีสมดุลนะ บอกเลยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณมอบให้กับคนอื่นนะคะ สิ่งดีงามที่คุณได้ยื่นมอบให้กับเขา มันคู่ควร to be fair อยู่แล้วนะคะ to be fair อยู่แล้ว การได้รับชัยชนะ การใครสักคนหนึ่งยอมแพ้คุณหมดทั้งหัวใจนะคะ แล้วคุณก็ได้รับชัยชนะนั้นมาหมดแล้วนะคะ พลังงานดึงดูด พลังงานแห่งความเป็นตัวคุณนะคะ จิตวิญญาณของคุณ แรงปรารถนาของคุณเป็นตัวกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวคุณนะคะ คุณต้องการให้มันเป็นแบบไหน คุณฟังเสียงหัวใจพลังภายในของคุณนำทางคุณนะคะ แต่ฟ้าว่านำทางในทางที่ดีนะคะ แค่คุณเปิดใจให้มันกว้าง เปิดให้มันกว้าง แล้วมีความสุขนะคะ กับเส้นทางที่คุณเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน คุณจงมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ และเชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะออกมาดี เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันต้องเป็น to be fair ยุติธรรมสำหรับคุณแน่ๆนะคะ ศรัทธาในความดีของตัวเองนะคะ ทำอะไรไว้ปลูกมะม่วงมันก็ต้องได้รับมะม่วงอะนะคะ มันจะเป็นมะพร้าวไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้คุณปลูกฝังลงไปในจิตใจของเขานะคะ มันจะได้รับการตอบแทนมาแบบดีงามมากๆนะคะ นะคะ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ